นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางสุดาพร สงวนสัตย์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ รับมอบสิ่งของ วันรวมน้ำใจช่วยกาชาดประจำปี 2564 การออกร้านมัจฉากาชาดในงานฤดูหนาว และงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี 2564 โดยมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมนำสิ่งของมามอบ เพื่อใช้ในกิจกรรมร้านมัจฉากาชาด และการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศล ในงานฤดูหนาว และงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่ ที่กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ที่ 1 ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าสมาชิกเหล่ากาชาดเวรประจำวันต่างๆ เช่นประจำวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และวันศุกร์ นำสิ่งของมาร่วมมอบ ตั้งแต่รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน เครื่องใช้ไฟฟ้า ผ้าห่มกันหนาวเป็นต้น บริษัทนิยมพาณิชย์กรุ๊ปก็มอบรถจักรยานยนต์ผ่านกับท่านขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ มามอบให้แก่เหล่ากาชาดด้วยเช่นกัน อีกบริษัทหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยทุกๆปี ต้องมอบรถจักรยานยนต์ให้ก็คือบริษัทเจริญมอเตอร์ ซึ่งมีนางสุริพรคองประเสริฐเป็นประธานบริษัท ในงานวันดังกล่าว กองประกวดนางสาวเชียงใหม่ ได้นำน้องซินดี้หรือนางสาวอเล็กซานดรา แฮงกี้ นางสาวเชียงใหม่ คนล่าสุดมาร่วมสร้างสีสันในงานนี้ด้วยเช่นกัน
ของกาชาดจังหวัดเชียงใหม่ที่ฉายบนจอ LED ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ก็พันธกิจต่างๆ ตามที่เราได้ลงพื้นที่ไปปฏิบัติทั้งเหล่ากาชาดและก็กิ่งกาชาด
หากชื่นชอบคลิปนี้ อยากชมคลิปต่อไป โปรดกดแชร์ กดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้งานได้ดำเนินต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ